อ่ะครับสวัสดีครับอ่าสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับที่เจออาการของมอเตอร์ไดเล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็นแล้วแต่นะครับอันนี้เป็นโตชิบา้าโตชิบ้อาอาการมอเตอร์เบียดนะครับมันมีหลายกรณีที่พี่น้องมือใหม่ต้องไปศึกษานะครับอาการเบียด เกิดมาจากน็อตขดลวดคลายเองนะครับต่อมา,อาพี่น้องมือใหม่อาจจะได้ไปขยับขยายมันนะครับมันเลยทําให้ไอ้มอเตอร์ด,ด้านในนะครับขดลวดด้านในครับมันคดมันเอียงมันไม่อยู่ในตาแหน่งของมันว่างั้นครับมันเกิดการเบียดกับไอตัวฝาครอบตัวนี้ครับมันเกิดการเบียดมีพี่น้องหลายท่านก็อาจจะสับสนว่าอ้าว เราก็ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยเราถอดแค่ออกมาปุ๊บเนะี่ยเราก็จะไปทําความสะอาดด้านในเอาประกอบเข้าไปทําไมมันติดอย่างเงี้ยถ้ามาติดแบบนี้นะครับมันเบียดแบบนี้ครับบางครั้งมันจะขึ้น E79 นะครับและบางครั้งมันจะทําให้เซนเซอร์เออร์เลอทำงานไม่ได้นะครับอ่ามอเตอร์สําหรับมอเตอร์ไดเรกแบบนี้นะครับเนี่ยครับมันติดอ่าทีนี้เราจะมาดูปัญหาของมันนะครับว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับเราถอดออกมาดูกันเลยนะครับ แล้ววิธีแก้ไขทําตามคลิปผมเลยนะครับอตอนนี้มันเบียดแล้วนะครับมันเบียดถ้าเบียดแบบนี้ครับมันเกิดไฟฟ้าสถิตทําให้ระบบเออร์เลอร์ได้เลยนะครับเนื่องจากว่าปกติเขาจะมีแม่เหล็กวนทําให้ระบบทํางานได้นะครับตอนนี้มันทํางานไม่ได้นะครับปกติมันจะไม่ดังนะครับเอาถอดออกมาก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูปัญหาเข้ามานะครับปัญหาที่มันเกิดมาทําให้ไอะตัวนี้เบียดกันนี่นะครับ <c oughs> มันมีอยู่ตรงนั้นแหละครับนิดเดียวเท่านั้นเองครับอ่าเพียงแต่เราอาจจะไม่เข้าใจเท่านั้นเองครับมันก็เลยเอาละครับเบียดแล้วนะครับอ่าตัวนี้ถอดออกมาก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะไปประกอบใหม่ให้มันไม่ดังนะครับ เนี่ยครับ <c oughs> เอาละครับทีนี้เราจะมาดูสาเหตุของมันนะครับสาเหตุที่อไอฝาครอบไดรเล็กตัวนี้นะครับมันไปนเบียดกับขดลวดพวกนี้นะครับมันมาจากไหนกันบ้างเอาละครับทีนี้ <c oughs> อาพ่น้องมือใหม่สังเกตให้ดีนะครับ <c oughs> ออันดับแรก ไอ้น็อตพวกนี้นะครับน็อตยึดยึดฐานไอ้ตัวนี้นะครับมันอาจจะหลวมนานๆไปมันอาจจะหลวมแล้วมันอาจจะเอียงได้นะครับเนื่องจากว่ามันมีแม่เหล็กดึงดูดท,ทุกทุกทิศทุกทางได้นะครับมันเลยทําให้ตัวนี้เอียงมันก็เบียดได้อันนี้อันดับแรกแล้วนะครับอันดับต่อมานะครับมีพี่น้องได้ไปอถอดออกมาดูถอดออกมาแล้วเอากลับเข้าไปปุบ๊บ ใส่ไม่ตรงร่องของมันนะครับใส่ไม่ตรงตำแหน่งของมันนะครับว่ากันเถอะครับไม่ตรงตำแหน่งของมันเมื่อเลยเกิดการเบียดหลังจากที่มันเบียดแล้วนะครับมันก็ทํางานไม่ได้เลยเนื่องจากว่ามันมีการช็อตตามระบบของมันทําให้เกิดสนามแม่เหล็กหรือไฟฟ้าสถิตขึ้นมาทําให้อ่าทำงานไม่ได้อ่าแค่มันเบียดเนี่ยก็จบเกมนะครับแค่มันเบียดปกติเขาจะจะไม่เบียดนะครับไม่เบียดกับตัวนี้นะครับปัญหาของมันนะครับ พี่น้องได้ถอดตัวนี้ออกมาเช็คดูนะครับอ่าเช็คดูอ่าเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับอ่าคลายน็อตเอามาก่อนคลายน็อตออามาให้ดูก่อนนะครับเผื่อที่จะได้เป็นแนวทางนะครับยังไงก็เป็นแนวทางอยู่แล้วนะครับเนี่ยครับเอาแล้วคลายน็อตเอามาให้พอให้พอได้ขยับมันได้ก่อนนะครับ เวลา,าสมมุติว่าอันดับแรกของมัน,นะนอะน็อตพวกนี้ครับมันจะคลายตัวออกหลังจากที่มันใช้งานไปนานๆมันขยา่าเพอมันขยา่าปุ๊บมันเกิดการเอียงแล้วก็ทําให้ <c oughs> ไอตัวนี้ครับมันมาเบียดกับฝาครอบตัวนี้ได้นะครับต่อมาทีนี้พี่น้องมือใหม่อาจจะถอดเอามาทําความสะอาดหรือว่าส่วนมากแล้วหนูก็จะมากัดเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับเมื่อเราถอดออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราอาจจะใส่ลงไปไม่สนิท นะครับไม่สนิทยังไงลองมามาดูกันนะครับเนี่ยครับอ่าบางครั้งอ่าพี่น้องถอดน็อตออกมาปุ๊บนะครับข้างในนี้มันจะมีบูทนะครับเอานี้ดีกว่านี่ครับถอดออกมาเนี่ยครับ อ่าข้างในรูเนี่ยครับเขาจะมีบูทให้พอดีกับน็อตนะครับเออทีนี้เราถอดเข้าถอดออกนานๆไปปุ๊บเนี่ยครับไอ้บูทตัวนี้ครับบางครั้งมันดูดหายไปดูดหายไม่ได้เลยนะครับดูดหายทำให้ไอ้ตัวนี้หลวมเลยนะครับหลวมเลยขนาดบูทมันยังไม่หายแต่ว่าไอ้บูทพวกนี้ครับมันเกิดการอ้าการหลวมขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราต้องขยับให้มันได้ตำแหน่งของมันนะครับนะครับไอ้ตัวนี้ เห็นไหมครับมันขยับได้เลยครับมันไม่อยู่ความจริงเขาจะมีตำแหน่งมาคับไว้แต่บังเอิญว่าเราอาจจะเป็นมือใหม่เราเอาเครื่องซสกผ้านอนลงแบบนี้นะครับนอนลงแบบนี้ทีนี้ไอ้นี้มันหนักมันหนักมันก็จะหยอดลงมานะครับมันจะหยอดลงมาทีนี้เราก็ไม่เข้าใจแล้วก็ขันน็อตขันน็อตขันน็อตเราไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้ครับมันหยอดลงมาไม่ได้ตำแหน่งนะครับมันไม่ได้ตำแหน่งทีนี้ ถ้าเราจะขันน็อตเข้าไปปุบ๊บเราต้องมือดันด้วยแล้วก็ดันให้มันได้ตำแหน่งนะครับดันขึ้นไปอย่าให้มันหยอดลงมาแบบนี้ถ้าเราอ่าฝืน <c oughs> เราคิดว่าเอาเอาเข้าตรงนี้ละไม่เป็นไรแล้วขันน็อตเข้าไปเลยจังหวะนั้นนะครับไอ้บูธพวกนี้ครับบูธพวกที่ยึดหัวที่ที่อยู่กับน็อตพวกนี้ครับมันเกิดการอ้าการหลวมมันจะทำให้ไอ้ขดลวดตัวนี้นะครับหยอดลงมาเลยครับหยอดลงมา มันก็จะมาเบียดไอ้ตัวนี้เลยนะครับเนี่ยครับฟัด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 เลยนะครับอาทีนี้ถ้าเราจะเอาเครื่องเสื้อผ้านอนลงนะครับนอกจากว่าเราจะเอาถังนี đó, ่คว่ำลงนะครับแล้วเอาันี้ไปวางให้ได้ตำแหน่งอันนี้ก็จะโอเคอยู่แต่ถ้าเมื่อใดนะครับสําหรับพี่น้องมือใหม่เอาเครื่องเสื้อผ้า other, นอนลงแบบนี้ไอ้ตัวนี้มันก็หนักพอสมควรและจังหวะไอ้พวกบูธพวกนี้ครับบูธที่ผมว่านะครับเนี่ยครับ มันหายหรือว่ามันละหลวไปมันจะหลวกับน็อตพอดีเขาจะให้มีพอดีกับน็อตเห็นไหมครับอันนี้แสดงว่าไอ้ตัวนี้เขาถอดถอดเข้าๆออกทําให้บูทตัวนี้ครับบูทที่ยึดยึดน็อตพวกนี้ครับมันละหลวกับน็อตนะครับเนี่ยครับมันเลยทําให้ไอ้ตัวนี้นะครับ <c oughs> ย้อนได้ขณะที่เราออนนอนลงเห็นไหมครับมิกกี้มันเบียดนะครับมันเบียดกับไอ้ฝาครอบตัวนี้ ่าทีนี้ถ้าทําอย่างผมนะครับมันก็จะไม่เบียดเลยถ้าเราเอาเครื่งผ้านอนลงแบบนี้เราต้องดันตัวนี้ขึ้นนะครับดันขึ้นให้สูตรนะครับนี่ครับดันขึ้นให้สุตแล้วก็ขันน็อตตัวบนไว้ก่อนนะครับนี่ครับเพื่อที่จะไม่ให้มันเบียดนะครับ ถ้าดัานไม่ได้สนิทนะครับมันจะเบียดเลยนะครับนี่นะครับ ตอกดันขึ้นนะครับขยับตัวนี้ออกก่อนนะครับให้มันได้ตำแหน่งมาดีๆนะครับตำแหน่งเข้ามาก็คือดันขึ้นนี่แหละครับถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้แล้วขันน็อตเข้าไปไอ้ตัวนี้มันหดออกมาเลยนะครับทีนี้ถ้าถ้ามันอยู่ประมาณนี้ตัวนี้ผมอาจจะดันไม่สุดนะครับอาจจะมีการเบียดนิดๆหรือว่าจะดีเลยก็ได้นะครับ เนี่ยครับเนี่ยเราต้องขยับตัวนี้นะครับถ้ามันเกิดการเบียดเมื่อไห่นะครับให้มาขันตัวนี้ขันน็อตพวกนี้ครับขยับไอ้ตัวนี้นะครับให้มาขึ้นด้านบนเรานอนลงแบบนี้ต้องดันให้มาขึ้นข้างบนให้สุดเลยนะครับอย่าปล่อยมันหดลงมาไม่ได้ถ้าหดลงมาแล้วครับมันมันเบียดเลยครับฟฟฟฟฟฟฟเลยทีนี้ <c oughs> เดี๋ยวเราลอ,ลองดูกันก่อนนะครับว่ามันจะเบียดหรือเปล่านะครับเห็นไหมครับไม่เบียดแล้วอันนี้มันดังตรงนี้เท่านั้นเองเห็นไหมครับ อา้าวดูกระชัดๆเลยนะครับอันนี้ไม่เบียดสายสายสายตรงนี้เท่านั้นเองครับไม่เบียดแล้วอ่าเห็นไหมครับถ้ามันเบียดหน่อยๆเราก็สามารถขยับตัวนั้นได้เห็นไหมครับนี่นะครับ ทีนี้ผมจะออกมาให้ดูอีกทีนะครับหรือว่าจะพอแล้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเบียดแบบนั้นนะครับให้ไปตั้งตัวในาบาง,งพี่น้องหลายท่านอาจจะว่าไอาตัวนี้ครับอาจจะโดนเคาะโดนทุบมาหรือว่าแม่เหล็กมันโผล่ขึ้นมามันเลยทําให้อาเบียดได้หรือว่าแกตัวนี้คดมันไม่มีคดครับสาเหตุมาจากที่มันเบียดนะครับนี่ครับลื่นเลยเห็นไหมครับอ่าลื่นแล้วเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมลกไปขยับให้ดูอีกทีก็ได้ครับอ่าผมจะถอดตัวนี้ออกมาปุ๊บนะครับแล้วผมจะไปคลายน็ตนั้นลงนะครับอ่ามันก็จะติดอีกเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นอ่าแค่นี้ก็คงจะได้แล้วนะครับคงจะเข้าใจแล้วสําหรับพี่น้องมือให,หม่นะครับถ้ามอเตอร์เบียดนะครับอ่าให้ไปขยับตัวด้านในนะครับอย่าเอามานอนลงแบบนี้เราต้องดันมันขึ้นดันมันขึ้นแล้วขันนอ็อตตัวนั้นให้มันได้สนิทแล้ว,แล,วแล้วเราค่อยขันไล่ไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเราใส่ไปปุ๊บมันหย่อนลงมาเราขันนอ็อต มันเบียดลงมาข้างล่างเลยเวลาเราหมุนปุ๊บมันจะมาติดข้างล่างควาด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 เกิดการเสียนักฟัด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 เลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นให้พี่น้องมือใหม่เข้าไปเช็คดูนะครับเนี่ยครับเ,เงียบเลยเห็นไหมครับอ่าไม่ดังเลยเโอเคนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็อ่าหวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องมือใหม่นะครับอ่าไม่เข้าใจตรงไหนโทรมาถามผมได้นะครับเราผมก็ยินดีอ่าตอบคำถามไปตาม ความรู้ความสามารถเล็กๆน้อยๆของช่างบ้านๆนะครับอันนี้มันก็สําเร็จแล้วเมื่อกี้มันมาหมุนติดหมุนมอเตอร์นะครับติดเลยครับติดหนืดแล้วเสียงดังควาดๆเครียด,ดๆเลยนะครับแสดงว่า,าช่างเขามาให้นะครับเขาไปทําตรงนี้แหละครับข้างในนี่แหละครับ <c oughs> มันเลย <c oughs> อ่ามันเลยใส่ได้ไม่ได้ตําแหน่งอย่างที่อาการออกมาเมื่อกี้นะครับติดหนืดผมทําให้ดูแล้วหลังจากที่ผมไปอ่าแก้ไขตรงนั้นนิดเดียวนะครับมันก็ดีเลย เอาละครับถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับหรือว่าพี่น้องทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ